แล้วไปเตี้ยตัวกูล่างมึง
ครูดูนะ
พอดีจะล่ำสักหัวพอดี
ร่างสารวอนะ
เออกูล่าง
โอ้ยก็สิหากินง่าย
ไทย
กูเสียกูล่างมา
โพด
ร่างครูดู
ล่ำมั่วดอก
ครูดู
เพราะว่าเขาเวลาฉายไปมัน ล่ำมันล่ำเกียงมาจังเนาะมันล่ำตลกเนาะเอาจังก็แล้ว อันพวกที่เรียนขึ้นเลยตลกกันนะ อันนี้สุมยาเอาดังสี่ก็ต้องตลกแน่นอนสินะบอกโจมสินะ ตัวเก่งไม่ได้อันมาล่ำเก่งก็ไม่ท่า
นี่สิ่งที่สบายเนาะ
เอี้ยวเท่านั้นผู้เดียวเท่านั้น
เจ้าภาพตัวมาล่ำ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องหลังเพิ่นเตรียมเรื่องถ่ายกันครับ
นั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายพอ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ตายสหารกูแล้วเนาะเนาะ
ผู้ใดเนาะสิตายเด้อ
ว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแน่ตัวแสดงกันจมอยู่หันนะสภาพ
โอ้ติโอ้ว่ามันเขาตายทั้งพุ่นบ่ได้จ้ะ เอามันก็ได้มีเหี่ยวแล้วบัดนี้ทั้งนี้
นี่ยองว่ะ วันนี้ตัวกูแม่มันห้อยตายมันเดียว
นักแสดงก็จักจังได๋บ่เตรียมตัวจักเม็ดนักแสดงเฒ่าหมอลำเฒ่า
มันสิว่า เขากันว่าล่ะ
ดีแล้ว
ว้าวเขาเด็กมาซ่อมกัน
เบิ่งดูพุ่นวันซ้อมนี่สิรอการถ่ายทำอยู่พุ่น
เพราะว่าที่ท้ายนี่ที่ท้ายเอาตอนอีนั่งอัวกับ คนร่างออกจริงออกจังเด้เพราะมันท้ายมันแบบตลกเด้
เนี่ย
เพราะว่านั่นยังกัน ไอ้ มันบังน้ำมันสิบ่ได้นะเวลาเว้าอ่ะ
ก็เลยดอก
บ่ได้จังเด้นึง
ไอ้มันเป็นแนวอื่นไอ้มันเป็นจีบกัน
มันบ่ตรงกับก่อนลำเขาเนาะ
เอาปัญญาใจปัญญาใส่กันนะ
นี่ บอกว่ากูสิมันบ่ได้พญาอะไรปานนั้น
แล้วก็นำ
เพิ่นกำลังเถียงกันเรื่องบทครับ
นั่นแล้วบ่ได้พญาปานนั้นเนี่ย
ทางหนึ่งสิเอากิ่งค้ำแอวทางพุ่น
มันบ่ได้ซ้อมใส่กันไหมเนาะ
ถามอนถามอน
เอาตัวมันเป็นแล้วมันสิยาวเนี่ย คันแต่ว่ามันสิสั่นคันเอานั่งเป็นมันสิสั่นอีนี่ก็มีมันสิยาวมึงใส่เลยเพชรน่ะใส่เลย นั่นขาวๆบ่ได้เลย ไอ้บักเตรียมบักเพิงเนี่ยมันขาดมันสิสั่น
อืม
มันติดต่อมันต่อเนื่องใช่ไหม
บ่ได้ปัญญาพเยอะดิ
บ่พี่ยังแม่นหมอลำ
โอ
ตลกไม่
อีหลีครับ
้ยอยู่ได้ยังไง
จีบ
หมอลำอีหลี
ตลกไม่
เนาะ
หมอลำเยาวภายังเป็นของจริงเพีย
จีบกันไหม เออไอ้นี่เปรียบ
สมัยว่าผ้าของจริงจริง
บ่โสนำหมู่จักเที่ยมีแต่หน้าที่
แหล่ไม่ยังจะว่า น้องนี่เปรียบคือยังว่าไปมันมีปัญญาใส่กัน
ลำอย่างเดียว เอาดูกับหมู่กับหมู่เฒ่าผู้นี้
มันเล่า
เออนั่นแหละ ปัญญาจะจับว่าค่ายหรอก
ล่ำเนี่ย สุยโสคักนะเห็นล่ำหัวเนี่ยนะหัวเป็นบ่ก็ได้ล่ำนี่แม่
เรา
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะล่ำนี่แม่ ล่ำเนี่ยเสีย เย่
ข้ามแดงมันนั่นเขาก็ตัดอยู่แล้วล่ะ
เสีย ว่านี่ล่ำเนี่ยล่ำสู้ล่ำหาว่าเป็นหัวแน่แม่มียิ้มแน่แม่ล่ำแม่งนี่นะ
มันแล้วผมบอกยังมัน
โอ้แต่จิตตกตัวเรื่องไปโอ้ยปอบมันก็บ่เข้าใจในเรื่องต่อไปเนาะ
เอาให้ผมนั่งฟังเองมันเถอะ
เออห่วย
นั่งฟังอีกดิ
เออฟังอีกมันล่ำเป็นแต่ฟังเลย เท่านั้นเล่นดี โจโจเล่นดีให้ แต่ว่าบ่ยิ้มบ่หัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าแต่ว่าวันนี้บอกเลยไปจ้างไม่แล้ว ให้หัวอย่างเดียวขันบ่หัวบ่ใจแม่นะเงิน
เรากำกระดังดี
เออกำกระดำไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อเจ๊เป็นยังไงเนี่ย
เอาก็เป็นพญาเอาเป็นพระล่ำมันเนาะ
เป็นพ่อ
บ่ต้องกำกระดำพญาจังกระสัง
เป็นพ่ออัน กำกระดำอ่ะ
แล้วให้หัวนะ
คือกล้องคือเจ๊ไม่ใหม่ก่อนที่บอก
หัวเนี่ยเดี๋ยวไม่อยากตั้งหาผลมันแจ้งใส่ชุดรับนี่นั่งจริงด้วย
เพิ่งกับโจ้ก็ไปดีแต่งตัวอยู่พูนครับมาคือเอามาคือซุ่มเขามัดใส่ท้ายรถไปเก็บบักพร้าวแท้น้อบาดนี้
ลิงแต่ว่าลิงรถ
คือคักพุ่นน่ะยุ่มรถ เออ
มาทำนองเดียวกับยายแหลม
เอ้า
คันแจ้งตัวแล้วมันคือยายแหลม
บ่เว้าเรื่องนี้แล้วว่าเราได้เทียบย้อนยายแหลมเด้
แม่นเหรอ
โอ้ยก็ติดตามเจ้าตลอดยายแหลมมาติเอาเงินให้แล้ว200
เออ
เอาเงินให้แล้วไหมโอ้ยมานี่มานี่มานี่เอา200 200ที่มาขอมากเจ้าลาย เอาเงินให้แล้วมาดิขอบคุณค่ะ โอ้ยคอยดิ FC เจ้า
FC
คอยติดตามเจ้าตลอดยายแหลมเลย
ว่ามึงให้ไปดิ
ปล่อยยาวปล่อยยาวนี่
ทำไมเงาเหรอ
ปล่อยยาวเนี่ยเหรียญลงจากพี่โอ้ยเหรียญดีให้ไงน่ะเงาคน
บักลาบักลา ไงหนาเงา
โอ้โอ้นี่ติ
เอ็นดีให้
โอ้เขาว่าเล่นดีให้
มากขนาดนี้ไงหนาเงา
มักขนาดเลยใหญ่หนาวยาว
เงี้ยหน้าเงาวันนี้โอ้ยปอบ
ใหญ่หนายาว
หนาเงา
โอ้ย พอมาถึงเนี่ยเงี้ยหน้าเงาเขาจะเงี้ยหน้าเงาไม่เด้อ เงี้ยหน้าแข้งข้างหลังอะนะมันจะใจจังกัน เอาต้องเอาตั้งแต่จบแล้วก็จบไปจ้ะ แล้วก็เปิดฉากก็ละเป็นเศรษฐีมีหน้าทิศทั้งดำทั้งดื่มไรไปได้ไหม เงินพวกเขานี่ฝากธนาคารกรุงตัวกรุงไทยโอ้ยค้างเอ็นเทียบเทียงนักเงิน แต่คนมายืมเงินจากคุณล่างนี่โอ้ ย ได้ใบโฉนดได้สี่เหล่าแต่ว่าถือดูซี่ยองไปเหล่าหนึ่งแล้วใบโฉนด ข้อสาม
อืม อืม
หน้าในที่ดินในตะบูนจากโคราชไปขอนแก่นนี่
มาริวันโอ้แต่ล้น มีแต่ภาพ
หน้าที่เมื่อวานคือไปทำวัดโอ้ยไปทำแล้วเก็บตีนเลยขึ้นมาเนี่ยล่ะทำแล้วเก็บตีนเลยขึ้นมามันแจน
ข้ามมันดินข้ามดิน
ลูกไปเลยเนาะมันเมื่อไหร่วะ
บ่เห็นหายจากจอเลยไปใส่บุญ
ตัวนี้กำลัง
ใต้รถ
กินอยู่
เขาไปตอนกินกล่องนึงมันไม่มี
พักยก
หิวเลยเห็นเนาะ
แสตกกับไปเงี้ย
ที่ต้องกวนเราเนี่ยบ้าน
มันบ่แม่นบางยอกดอก นักแสดงเฒ่ายางตายออกสิจากหันใจบ่อิ่ม
เนี่ย
เพิ่นบ่หวานขึ้นน่ะเร่งเอาเร่งเอาบัดนี้
เดี๋ยวมันมัด เดี๋ยวมากกว่าท่าน
โอ้นั่งเลย เอาแบบเลยแบบตรวจบ่
ดีวันนี้ก็
แต่ละมื้อนี่เฮาบริโภคน้ำตาลหลายปานใด จำได้บ่
มือซีโร่
คุณบริหารไหม
กินหมูทาแป้งมันกันเย็น
ยินบ่ล่ะพ่อ กินหมูทาแป้ง
มีหยัง
บ่ต้องไปแช่ตู้เย็นยากยามกิน
ทาแป้งเย็น
เฮ้ย น้ำมันแป้งตัวนั้นแป้งเย็นเกิน
ทาแป้งเซลเวอร์
เพราะว่าของดีตามน้ำผักขี้เมียงมันนี่
มีเด้อเนี่ยเด้อ ม่อนน่ะม่อนควร
ของผู้สาวของผู้สาว
เป็นหยังล่ะเอ้ยโอ้ยเลี้ยงม่อนตัวแม่เดี๋ยวเลี้ยงม่อน แต่ล่ะยี่ไส พาไปเบิ้ง เอาม่อนเตะพวกม่อน แต่งม่อนตัวเดียว กินใบม่อนนะ
อืม
เนี่ยเลี้ยงม่อน เลี้ยง15 ปีก็บ่รวยเด้อคันเป็นแบบนี้
ตัวเดียวติ
เอามันมาปล่อยคงหามันมาปล่อยคงวันมานี่แม่เขาใส่กระด้งใส่จอว่ามึงเอ้ย ยังไงมาเลี้ยงมัน
โอ้ยทั้งหวานทั้งเย็นเว้ย
มานี่ผมถามในบันผมถามในบัน
ได้
ครับ
มีองค์กรไหนมีบริษัทห้างร้านไหนเฮ็ดงานแล้วมีความสุขคือแต่เฮา บ่มีครับ ของเฮานี่เฮ็ดไปหัวไปเลยครับ ครับคนมาเบิ่งข้างๆจอมาเบิ่งซุมนี้เป็นบ้าบ่บอกแล้วก็
บ่ยังบอกเก็บตกน่ะเก็บไว้แน่เก็บตกกัน อัน ม่อนขัว
เขาเอิ้นดักแด้ติพ่อ
บ่ม่อนขัว
เอิ้นม่อน
ม่อนขัว บ่เลี้ยงม่อนนี่แม่เป็นยังไงแม่ว่ากับแม่ก็เลี้ยงม่อนนี่ล่ะ ได้อยู่ได้กินลงไป เลี้ยงที่ไสล่ะแม่คือบ่มีดวงมีจอลอนมาสิพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งว่าซั่น มีต้นม่อนมีม่อนกำลังกินใบไม้อยู่ ก็อย่างเงี้ย
แพ้มาแพ้มาแพ้มา
นี่
แพ้
เพื่อนกัน
โอ้ยเลี้ยงก็เลี้ยงคักโพด บ่ไม่ดวงมีจอสิบ่แม่เลี้ยงจังซี่ล่ะ
เอาไปมองกัน โอ้นี่
โอ้ยมัน8 ปีมันก็บ่รวยนี่แม่คันเลี้ยงแบบนี้โอ้ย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 
เป็นยังไง
นี่สนุก
เป็นยังมาเลี้ยงม่อน
ยังว่าเลี้ยงม่อนเนาะบ่คือเลี้ยงม่อนเลี้ยงควายตัวทั้งสูงเลี้ยงง่วงสูงเกี่ยวหญ้าให้กินเด้ ยังปล่อยมันกินกูก็เบิ่งม่อนกูก็เบิ่งม่อนกูอยู่แล้ว กินน้อยกินแล้วกูสิวจักตัว นะ
กินแบบสุภาพ
มากินกาแฟไว้มันกิน
กินโกงคำนับ นี่ว่ากินสุภาพอยู่ดีกว่า
เห็นบ่ มันมาจับเลย
จับปั๊บ
มันล้างมือก่อนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
มองปลาหวานกับข้าวแซ่บเนี่ย
เสียงเมียง
มื้อนี้ไปกินบักเปียกมากินกับก้อยเด้อบ่กินกับสมเด้อล่ะเด้อ บักพริกเด็ดเด้อที่เมียงเด้อบ่น่ะเรื่องไป นอนตัวไอ้ห้องบักพริกนี่ กลับมา
ครับ
เอ้าเสร็จบักพริกอยู่เสร็จแล้วเนี่ยเมียง มันบ่โลนไหมครับมันบ่โลนมันบ่โลน มันบ่โลนครับผมทาโดนผมก็เก็บข้างกระไตผมก็มานี่แหละครับมันบ่โลนเนาะ ว่ามึงเอ้ยเก็บบักพริกเขาเจ็บเป็นหน่วยมาเลยมันมาทางมันโลนปอบมึงมาคือบ่มองปลาโว้ย มันคนละแนวปอบมึงเอ้ย
เออ
ไปไกลเลยมึงอ่ะ
พญาสั่งบ่ขาด
สั่งบ่ขาดอ่ะไปเก็บบักพริกเนาะ ที่เลยเก็บบักม่วงปลามันโลนมันหวานมัน
เออ
เก็บบักพริกมากับสมเลยเด้อ พริกมากับสมมาหน่อยเด้อ
ย่านเรื่องไหนเรากิน
พริกซุปนี่ว่าพริกซุป
บ่น้อย ไปพญาเสแตงสมบ่น้อยเนี่ย
มันบ่สุกง่ายเด้
พญาน้อย
มาลวนเนาะ
นอน
เออ
นอนหงายข้างมือยิงกันเลยหมากมันหาข้างเลยหมากมัน กำปามพญาเลยแสนละบางพี่ก็เฮ้ย มันมาโลนครับ บ่โลนไปเลยบ่ ผมนอนถ่ายมันบ่โลนแม่ครับ มันดิบมันนุ่ยดิบหลายปวดเนื้อซุปบ่ใครมีนะครับ ว่ามึงเอ้ยมันมาโลนจังซานไปเก็บมาเลยออกจากขวดมันดึงมาดึงมานี่แม่ มันคือบงปลาเนี่ยเลยโอ้ย ขาบางทีตัวนอน ยาวเลย ไปหาสะพานไปไม่กวนนี่คูณน้ำไปเนี่ยกูว่ามีไม่เลย
ไปไปมันสิฮ้อน
ไปตั้นไม่มาก
ฮ้อนแล้วเด้อ
จ้า
ไม่แม่นไม่กิ๊กมัน
ย่าง
พญาตกน้ำตามเลยเนี่ยมัน นั่น
มันฮ้อนมันนี่ย่างหนี
ไม่ยังมันเหรอ โอ้ยมึงไม่กว่านี้เออพญาว่าตั้นไม่เป็นเลยครับ มันไม่เปลี่ยนมันก็ดิ้นเลยแหละครับ
เอาไปไป
เอาฉากครับพี่น้อง